แล้วแผนกลำเลียงดินครับ เอาไปถมที่ไหนบ้างถมตรงนี้หมดแล้วเนาะ ไอ้มองเป็นโควิดหรือเปล่าอยู่ในถ้ำอ่ะ <laughs> ไม่ได้ปิดแมส นะ เข้าไป ตรงนี้ติดนะคะไม่ต้องมีบันไดโอ้ดินสูงขนาดนี้เลยอ่ะไอ้เขาต้องเอาดินนี่ออกลงหมดเลยอ่ะ
ดินเขาไปหลอดเนี่ยมันหาได้หลอดเนี่ย
ไม่ใช่ดินปลูกผักแค่จะดีเนาะ ช่างบอกว่า มันอยู่สูง
มันหลงหมดอ่ะ
คุณนะ
นี่พอ
มองเอามาแล้ว มาไม่ได้มามองมาเขาได้ปีนทุกทีเลยอ่ะ <laughs> ห้ามมาปาดคอฉันนะ <laughs> วันนั้นเราก็ได้ปืนชั้นสองหันหน้ามองได้ปีนตลอดเลย มองสี มองกำดีๆเนอะเล่นเล่นมันอยู่ตั้งหลัง มาเผยมา ขึ้นสุด
ไม่ตกอะครับ
เป็นบริการไว้นี่นะ ทุกท่านจะได้เห็นว่าคุณแหววลำบากขนาดไหน คุณ ปะท้องแบบนางพญาคุดถ้ำ <laughs> อันนี้นะคะ บนผนังถ้ำข้างบน ตรงนี้ดินนี่จะต้องเลาะออกหมดไอ้ถ่ายค่ะ สาดแสงเข้าไป นี่เนาะ เห็นน่ะนี่คุณแหวว ช่างเชิดนะคะ มองยืนเป็นบริการตอนนี้ขึ้นบันไดแล้วต้องขุดดินที่นั่งเนี่ยออกให้หมดนะคะ ที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือดินนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวเราไปทางนู้นตรงนู้นตรงนู้นนะ ตรงนั้นก็มีเงือกผากะ
มีเงือกครับ
น้อยเดียวจ้ากะ
เอาเข้าไปมันนักลุกในพุ่นครับ
มันน่าก็ดูจากหน้า
เป็นจากนี้ไป 5 เมตรอ่ะ
5 เมตรนะ
ครับเนี่ย
อ๋อนี่ก็เป็น
แอบ
ไม่ตรงนี้เป็นดินหมดเลยที่เรานั่งเนี่ยวะ
ดินมดทะลุหมดนี่เป็นถ้ำเป็นรูถ้ำ
ออกหมด
รู
ไปหรอก
ได้ได้
ไปอีกได้เปล่า ไปตรงไหนไปตรงห้อง
ภาวนาเนี่ยครับ พระนั่งภาวนาบนเนี่ย
ถ่ายใกล้ๆ ถ่ายความงามนะ <laughs> ในภาพประวัติศาสตร์นี้นะ หลังจากเข้าไปดูแล้วเราก็ลองออกมาเนาะ ออกมาออกมาออกมา ตึงตึงออกไป ตรงนี้ก็จะทำทางออกตรงนี้ด้วยเห็นไหม ที่บอกว่าจะมีทางออกสองทาง เพราะว่าก้อนหินก้อนนี้ใหญ่มากนะดูดิ เต็มจอเลย ก็ต้องหลีกเลี่ยงออกทางนี้ กับทางนี้ ออกไปออกไปออกไป นี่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  จุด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  ชุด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  อ้อมหินก้อนนี้ แล้วก็ ลานกว้างมากเลยนะ จอดรถแล้วก็หรือว่านั่ง เป็นลานหน้าถ้ำอ่ะ จะจอดรถก็ได้ จะ นั่งภาวนาก็ได้ แต่ค่อยว่ากันจะได้ปูไม่ปูไม่รู้ เงินก็ไม่มีแล้ว <laughs> จ้า สวยงามนะ ข้างบนก็มีลานธรรมเนาะไอ้เนาะ ข้างบนมีลานธรรมเราเคยไปนั่ง ตรงนี้มันเป็นระเบียงอ่ะ เป็นเทอเรสออกมา เคยขึ้นไปเคยถ่ายให้ดูอยู่ แต่ตอนนี้หญ้าก็รกนิดหน่อย ก็ฤดูฝน จอดรถหน้าถ้ำก็อยู่ตรงนี้พอดีนี่ หน้าวัดอ่ะ นี่พอมาจอดรถนี่ เมื่อก่อนมันจะเป็นหญ้าบางๆอยู่ไง เราก็เลยไม่รู้ แล้วเห็นตรงนี้ไอ้ไปไว้ไหนหมดละค่ะ ไอ้ ไม่ได้มีใครเอาไปไหนเนาะ ดีมาก ไอ้เกียร์เข้าไปหมดเลยเนาะ เป็นที่จอดรถได้เลยเนาะ เออ ดีละไอ้เอาไปไว้ตรงนั้นก็ได้ ไอ้ เจาะ ไอ้เอาหินบังหน่อยเนาะ รถจะได้บัดโจร เดี๋ยวน้องกำลังหาวิธีอยู่ มันต้องรอต่อหม้อขึ้นมาก่อน รอมาก่อนเนี่ยอันไม่ได้หรอก รอปูนก่อนเจ้า รอปูนสัก2 ศอก มีเงี้ยไปเลย อันนี้อีกมุมหนึ่งนะคะ ด้านนี้ ข้างบนมีลานธรรม